คลิปนี้จะเป็นการรีวิวเปรียบเทียบ Gravity Move Reform ทุกรุ่นเลย ตั้งแต่ Gravity Move Reform รุ่นแรกจนถึง Gravity Move Reform X ที่กำลังแบบขายดิบขายดีถล่มทุกสถิติเลยของร้านเรานะตอนนี้ก็ต้องบอกว่า Gravity Move Reform เนี่ยมันเป็น collection หรือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบขายดีที่สุดของร้าน I Love เลยแหละ ขายมาดีมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งก็จะเป็น สอง รุ่นนี้นะ Gravity Move Reform Sling Waistpack Plus อ่าซึ่งจริงๆมันมีไอ้รุ่นก่อนนี้ซึ่งจะเป็นแบบตัวเนี้ยมันปรับจากรุ่นนั้นมานิดนึงอ่าก็คือเป็นรุ่นไม่ได้ Plus อ่ะนะอ่ามันมีแบบแก้แบบ detail นิดๆหน่อยๆตัวนั้นจะไม่ได้เอามาเล่าละเพราะตัวนั้นไม่ได้มีขายละก็จะเป็นรุ่นที่ยังมีขายอยู่แล้วก็ราคาดีมากสำหรับคนที่สนใจตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ส่วนตัวที่กำลังร้อนแรงสุดๆก็จะเป็น Gravity Move Reform Sling X กับ Reform Sling XPro สองรุ่นล่าสุดที่เรียกว่าทำลายทุกสถิติการขายกระเป๋าของเราเลยคือแบบว่าขอบคุณจริงๆสำหรับตัวนี้ที่ถล่มกันเข้ามาอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนอื่นต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นแฟนรุ่นเก่าหรือว่าใครที่แบบว่าอาจจะแบบมี budget จำกัดหน่อยตัวนี้ตอนนี้ราคามันลงมาเยอะมากเออเพราะว่ารุ่นพี่เขามายิ่งถ้าคุณมีพวกโค้ดเคิร์ดอะไรอีกนะบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มสุดๆ มันเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้หลากหลายมากทั้งสลิงทั้งเป็น shoulder bag ทั้งแบบเป็นคาดเอวที่ขายไปแล้วมากกว่า ห้าพัน ใบ คุณลองไปดูในแพลตฟอร์มนะ Shopee Lazada เนี่ยอ่าเรียกว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบ ห้า ดาวอ่ะอ่าประมาณนั้นคุณไปดูรีวิวแล้วกันอ่าคุณก็จะเห็นเองว่าเอ้ยคนเขาชอบอะไรมันตรงไหนมันถึงแบบขายดีขนาดนั้น ซึ่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะอันเนี้ยเป็นตัวที่เราเพิ่งออก สอง รุ่นนี้มาเพิ่งออกมาเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมอ่าเดือนนี้เดือนสิงหาตอนที่ผมอัดอยู่ก็เป็น สอง รุ่นใหม่ที่อย่างที่บอกว่ามาแรงสุดๆแล้วก็มี สอง รุ่นให้เลือกอ่าทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายเราเริ่มที่ สอง ตัวนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเล่าตัว Reform ตัวแรกด้วยว่าอ่ะสมมติคนที่แบบเฮ้ยอยากลองหรือว่าเอออาจจะแบบมี budget ไม่เยอะหรือจำกัดหน่อยอ่ะไปตัวแรกยังโอเคไหมอ่ะนี่เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังสิ่งที่มันเป็นตัวที่แบบเจ๋งมากๆของตัว Reform X เนี่ยแล้วมันทำให้มันขายดีมากๆเนี่ยมันมีอยู่หลายข้อเลยนะข้อแรกคือเรื่องขนาดของมันขนาดของมันเนี่ยเรียกว่าไม่ใหญ่เลยคือถ้าเทียบกับไอ้รุ่นเก่าเนี่ยก็คือใหญ่ขึ้นมานิดเดียวคือความกว้างความสูงสูงขึ้นเซนเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าความจุเนี่ยมันเยอะขึ้นมากรุ่นนี้ทั้งคู่จุอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า ลิตรทำไมถึงเป็น เจ็ดถึงเก้า ลิตรเพราะว่ามันขยายได้นี่คืออีกหนึ่งฟีเจอร์ที่หากระเป๋ารุ่นอื่นเทียบได้ยากก็คือมันสามารถขยายตรงก้นของมันตรงนี้ได้อะตรงเนี้ยมันสามารถปลด ตรงสาย bottom strap แบบนี้ได้แล้วเนี่ยข้างล่างมันก็จะขยายมาแบบนี้ได้เห็นไหมตรงเนี้ยพอมันขยายเสร็จเนี่ยเราสามารถ ใส่ของเข้าไปตรงเนี้ยได้เยอะมากเลยทำให้มันขยายขึ้นมากลายเป็น เก้า ลิตรได้จากเดิมที่เป็น เจ็ด ลิตรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมข้างๆนี้แบบนี้แล้วก็ด้วยทรงของมันที่มีความเป็นแบบนุ่มๆหน่อยแบบนี้มันทำให้มันสามารถใส่ของได้ flexible มากเราสามารถใส่เลนส์เข้าไปตอนนี้ ลองกันนะ คือมันยัดเข้าไปได้ ห้า เลนส์ใส่ full frame เข้าไปสอง body แล้วใส่เลนส์เข้าไปอีก สองถึงห้า เลนส์อะไรเงี้ย คือแบบแล้วแต่ขนาดเลนส์ด้วยนะ เรื่องการใส่อะไรเงี้ย ลองไปดูในคลิปที่เรารีวิวหลักนะ เพราะรีวิวแบบเต็ม max ไว้เยอะมากอยู่แล้ว ห้าสิบ นาที อันนั้นไปดูได้ อันนี้เราแบบมาเร็วๆแล้วกัน มันขยายได้อ่ะอันนี้คือเรื่อง หนึ่ง แล้วก็ตัวลักษณะการสะพายมันสะพายได้หลากหลาย เพราะว่ามันมีตรงเนี้ยที่สามารถ adjust ได้แบบนี้ เห็นไหมสายมันจะสามารถปรับตามการใช้งานได้แบบนี้สะพายแบบ shoulder ก็ได้ เป็นแบบ cross body ก็ได้ เป็นสลิงนะ หรือว่าจะเป็นแบบคาดเอวก็ได้อ่ะประมาณนี้เพราะนั้นโคตร work นะสำหรับตัวนี้แล้วก็มีฟีเจอร์การขโมยเยอะมาก มันก็จะมีพวกซิปแบบนี้อ่ะเอาไว้ให้สามารถคล้องพวงกุญแจได้อ่ะมีแบบตัว hook ให้สามารถเอาไว้คล้องได้อะไรเงี้ยอ่ะพวกนี้มันจะมีรีวิวไว้หมดแล้ว คุณสามารถเข้าไปดูได้ อ่ะเนี่ยก็สามารถคล้องแบบนี้เพื่อป้องกันคนมาดึงได้เห็นไหมอ่านอกจากตรงนี้ก็ยังมีการกันขโมยแบบจุดเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่นะ มีช่องซ่อนข้างหลัง มีช่องซ่อนนี่แบบนี้อะไรเงี้ยอ่ะตัวช่องนี้ที่แบบเป็นช่องใส่ของ ซ่อนๆแล้วข้างในแบบมีช่องเยอะมากอ่ะเรื่องช่องเยอะมากก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของไอ้ตัวนี้ ทั้งหมดเนี่ยเราไม่พูดเยอะแล้วกัน เพราะว่าคุณสามารถไปดูในรีวิวได้ พวกนี้เป็นจุดเด่นของ Gravity Move Reform จริงๆ รวมไปถึงการเปิดที่มันสามารถเปิดแบบที่เป็นลักษณะแบบบานแบบนี้ทำให้สามารถ access ของได้ง่าย อันนี้คือจุดเด่นของซีรีส์ Reform ที่จะแตกต่างจากซีรีส์ Active อ่าถ้า Active เขาจะมีฝาใช่ไหมแต่อันนี้เขาจะเปิดแบบนี้ปุ๊บอ่าซึ่งคนที่ชอบการเปิดแบบนี้ก็จะรู้สึกมันสะดวก อันนี้ก็คือเกริ่นคร่าวๆอ่ะทีนี้มาว่ากันที่ความแตกต่างของ สอง รุ่นนี้แล้วกัน ก็คือ XPro กับ X สิ่งที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องของวัสดุ ถ้าเป็นรุ่นตัว X เนี่ยผ้ารอบๆของเขาเนี่ยจะเป็นผ้า สามร้อย ดี โพลีเอสเตอร์แบบนี้อ่าแล้วก็ผ้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แปดสี่ศูนย์ ดี waterproof polyester อันนี้คือแบบกันน้ำแบบสุดๆเลยสำหรับตัวด้านหน้านี่ ซึ่งถ้าเป็นของรุ่น XPro นี่ผ้าเขาจะเป็นแบบเป็น ห้าร้อย ดี multi layer แบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นผ้าแบบพวกลักษณะเดียวกับพวกผ้า X-Pac ก็คือเป็นผ้าแบบซ้อนกันหลาย layer ก็จะแบบแกร่งทนกันน้ำ ripstop อะไรต่างๆ มันก็จะแบบมีเป็นโครงไขว้ข้างในอ่าแล้วก็ถ้าเป็นตัวสาย strap ต่างๆเนี่ยสาย strap ของตัวนี้ก็จะเป็นสายไนลอนธรรมดาแบบนี้ ถ้าเป็นสายของรุ่นนี้จะเป็นแบบ seat belt เทียบให้ดู อันนี้จะเป็นแบบไนลอนลื่นๆ เห็นไหมเป็นแบบสาย seat belt ส่วนอันนี้เป็นไนลอนธรรมดา แล้วก็หางซิป ถ้าเป็นรุ่น X เนี่ยจะเป็นหางซิปผ้าแบบนี้อ่านะประมาณนี้ รวมถึงซิปก็จะเป็นซิปผ้า เป็นซิปผ้า วาย เค เค อ่าประมาณนี้ ถ้าเป็นรุ่น XPro เนี่ยหางซิปเขาจะเป็น Hypalon แบบนี้ แล้วก็ตัวซิปเนี่ยตรงนี้จะเป็นอ่า วาย เค เค Aquaguard นะนี่ อันนี้ก็คือจุดต่าง แล้วก็ข้างใน interior ของรุ่น Pro จะเป็นสีแดงแบบนี้อ่าแล้วก็มี label ว่าเป็นรุ่น Pro อ่าถ้าเป็นรุ่น X ข้างในจะเป็นสีเทาแบบนี้ ซึ่งในแง่ตัวซิปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีจุดเด่นนะ คือตัวซิป AquaGuard ของรุ่น XPro เนี่ยประสิทธิภาพในการกันน้ำเนี่ยมันก็จะสูงกว่า แต่ว่าในแง่ของความรูดง่ายความลื่นเนี่ยตัวรุ่น X เนี่ยมันก็จะมีความรูดง่ายกว่า เพราะว่ามันก็จะเป็นผ้า ส่วนตัวนี้มันจะแบบมีความเป็นยางๆนิดนึงความหนืดอะไรมันก็จะเยอะกว่า ตัวนี้ก็จะได้เรื่องแบบการรูดที่มันแบบค่อนข้าง smooth สุดๆ ก็จะเด่นกันคนละด้าน เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของวัสดุ แต่ว่าถ้าพูดถึงจุดที่เป็นฟีเจอร์ที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น X กับรุ่น XPro เนี่ยมันมีอยู่แค่ สอง จุดเท่านั้น อันนี้ในแง่ฟีเจอร์นะ ก็คือตัว Snap Lock อ่าอันนี้ ที่รุ่นนี้จะไม่มีนะอ่าตัวนี้จะไม่มี Snap Lock ส่วนตัวนี้รุ่น XPro จะมี Snap Lock ตัว Snap Lock ดียังไง มันดีในแง่ที่เราสามารถเอาไว้ใช้เป็นฟีเจอร์ในการซ่อนซิปได้อ่าแบบนี้ ปึ๊บเอาหางซิปไว้ในนี้ปุ๊บแล้วเราก็ล็อกลงมาปิดอ่าแล้วเวลาจะใช้เราก็รูดขึ้นแบบนี้เห็นไหมปึ๊บหรือว่าเวลาเราต้องการปิดกระเป๋าเร็วๆ ใช้กระเป๋าเป็นคาดเอวเป็นสลิงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเปิดกระเป๋าเสร็จใช่ป่ะเราต้องการหยิบกล้องมาเราเวลาเราหยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บใช่ป่ะถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปแต่เราต้องมาคอยปิดกระเป๋าแบบรูดซิปอะแบบเนี้ยมันก็จะเสียเวลาเห็นไหมมันแบบกว่าจะรูดอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันสามารถดึงขึ้นมาปิดเร็วๆได้ก่อนแบบนี้อ่าเราสามารถดึงเนี้ยขึ้นมาแล้วล็อกข้างบนได้แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เหมือนฝามันแงบไว้มันไม่แบบว่าเปิดออกมาอ้าไว้อย่างนี้ อันนี้มันก็เหมือนแบบล็อกไว้ชั่วคราวแบบนี้ได้อ่าซึ่งอันเนี้ยก็สามารถแบบเนี่ยมันแค่นี้มันแค่แบบวินาทีเดียวมันไม่ต้องแบบมามัวรูดซิปแบบเนี้ยเนี่ยถ้ารูดซิปมันต้องแบบใช้เวลาใช่ไหมกว่าจะดึงขึ้นมากว่าจะเข้าโค้งกว่าจะอะไรเงี้ยอันนี้มันก็แบบปิดเร็วๆไปก่อนเลยปึ๊บ นี่เห็นไหมแล้วเวลาเอาออกก็ง่ายๆ แค่จับตรงนี้บีบ เนี่ยมันก็ดีดออก อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่สำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วในการใช้งานพวกหยิบกล้องหยิบอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้จะเข้ามาตอบโจทย์จุดนี้อ่านะเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนชอบ แล้วก็นอกจากซ่อนซิปข้างล่างเนี่ยจะซ่อนซิปข้างบนก็ได้ เราสามารถดึงซิปที่เป็นช่อง main เนี่ยมาอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็เอา ตัว snap lock เนี่ยดึงขึ้นมา อ่าแปะไว้เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบซ่อนซิป main ไปในตัวฟีเจอร์ตรงนี้มันจะเอามาช่วยเรื่องการการขโมยเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่ง อันนี้คือสำหรับรุ่น X Pro อ่าประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่รุ่น X จะไม่มี อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น X กับรุ่น X Pro เนี่ยก็คือตัว Magnetic Keychain ที่ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยเขาจะมีอยู่ในช่องหน้าแบบนี้นะ นี่ตัวนี้ นี่อันนี้สามารถปลดออก แบบนี้ง่ายๆ กดปุ๊บออกเลยเห็นไหมปึ๊บ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น magnetic keychain เราก็เอาไปใส่กุญแจใส่อะไรก็ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนแบบเนี่ยมันจะดูดแรงมาก ปึ๊บซึ่งตัวนี้ในรุ่น X เนี่ยจะไม่มีอ่าตรงนี้ไม่มีนะนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ในแง่ฟีเจอร์เนี่ยสำหรับ สองรุ่นนี้ต่างกันแค่นี้เลยที่เหลือก็คือเรื่องวัสดุอย่างที่บอกไป เพราะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้พวกระบบ snap lock อ่าหรือว่าตัวที่เป็น magnetic keychain แบบนี้เนี่ยอ่าแล้วคุณก็แบบโอเคกับวัสดุแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถเลือกซื้อตัว Reform X คุณก็จะได้ราคาที่แบบต่างกันลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตอนที่ผมรีวิวเนี่ยก็ต่างกันแบบตัวนี้เนี่ย สองพั สอง กว่าตัวนี้แบบน่าจะ ยี่สิบเก้า อะไรเงี้ยประมาณนั้น เรียกว่าต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นถ้าแบบไม่ติดตรงนี้จริงๆเรื่องวัสดุกับเรื่อง สอง ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็มาตัว Reform X ได้ ส่วนที่ใครชอบแบบจุกๆ ตัวเดียวจบก็มาที่ Reform XPro ถัดมาเวลาจะซื้อพอเข้าไปในเว็บปุ๊บจะเริ่มมีงง มันจะมีชุด bundle ด้วย ชุด bundle คืออะไรก็คือถ้าคุณซื้อตัวปกติอ่าไม่ว่าจะ Reform X หรือ Reform X Pro เนี่ยคุณก็จะได้ partition แบบปกตินี่ข้างในก็จะมี partition พื้นฐาน อ่าแบบนี้อ่าอันนี้คือ partition ปกติก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้มีความหนาแบบนี้เป็นสิ่งที่คุณจะได้ไปอยู่ละสองแผ่น ถ้าเป็นของรุ่น X คุณก็จะได้สีเทาสองแผ่นเหมือนกันแบบนี้ อันนี้คือปกตินะไม่ต้อง bundle แต่ถ้าคุณซื้อแบบ bundle สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มคือสิ่งนี้ได้ไปอีกสองแผ่นเพิ่มจากเดิมนะของเดิมก็ยังได้อยู่แล้วก็ได้ตัวนี้ด้วยอ่านี้ก็คือ T Step Divider มันจะไม่ใช่แผ่นฟองน้ำแบบเดิมแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นแผ่น อี วี เอ Foam ซึ่งจะแบบมีความพรีเมียมกว่าตัวแบบฟองน้ำปกติแบบนี้แน่นอน อันนี้ก็คือฟองน้ำปกติที่จะได้ไป ส่วนถ้าเป็น bundle ก็จะได้ตัวนี้อ่าพอมันเป็น T Step Divider เนี่ยนี่สิ่งที่คุณจะได้คือมันสามารถพับแบบนี้ได้ หรือว่าพับแบบลงมาให้มันมี สอง ชั้นแบบนี้ได้ แล้วก็พับเพิ่มการจัดเก็บแบบนี้ได้ ถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรก็คือเวลาคุณใส่ในกระเป๋าเนี่ยถ้ามันเป็น T Step Divider เนี่ยมันสามารถเพิ่มพื้นที่แบบนี้ได้ ใส่ข้างล่างชั้นหนึ่งตรงนี้แล้วก็พับลงมาอ่าแล้วก็วางข้างบนอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือเป็นตัว T Step Divider หรือว่าคุณสามารถพับลงไปทั้งคู่แบบนี้เพื่อรองกิ๊บแบบนี้ได้นะเวลาใส่ในกระเป๋ากล้องอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือชุด bundle ซึ่งตัว T Step Divider มีแค่สีแดง เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อ bundle กับ Reform X คุณก็จะได้เป็นตัว Divider สีแดงนะอ่าก็จะเป็น Divider สีแดงเข้าไปอยู่ในนี้อ่าก็จะดูแบบมีความสีตัดๆกันนิดนึง แต่ว่าดูดีนะอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบตัดกันแล้วมันจะไม่สวยหรือเปล่า มันจะแบบไม่กลืนหรือเปล่านี่มันดูโอเคเลย คือมันเป็นเทาแดงอ่ะมันก็จะดูแบบเท่ๆหน่อย มีความแบบ two-tone ประมาณนี้อ่านะโอเค อันนี้คือ bundle อ่าใครงงว่าเอ้ยไอ้ bundle คืออะไรเราได้อะไรแค่ไหน คือประมาณนี้ ถัดมาถ้าคุณเลือกตัว Reform XPro เนี่ยนอกจากเซตที่เป็นเซตธรรมดาเซต bundle แล้วยังมีอีกเซตหนึ่งก็คือเซตที่มาพร้อมกับ Magnetic Keychain ตัวนี้ ถามว่าเอาก็มี Keychain อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Keychain ก็ใช้ตรงนี้ได้นี่หว่า ไม่ได้ซื้อชุด Keychain จะได้ตัวนี้ไหมตัวนี้ได้ไปอยู่แล้วอ่าต้องบอกก่อนตัวนี้คือได้มาเป็นปกติเป็น default ก็คือจะได้ตรงนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ถ้าคุณซื้อพร้อมชุดที่เป็น Keychain ก็คือคุณจะได้ตัวนี้เพิ่ม จุดที่มันแตกต่างจากตรงนี้เนี่ยสายเป็น Hypalon แบบนี้มีเย็บด้ายแดงแบบนี้อ่าซึ่งมันก็จะพรีเมียมกว่าตัวนี้ซึ่งเป็นสาย strap ธรรมดา และตรงนี้คือจุดหลักของมันก็คือว่าของเดิมเนี่ย คุณจะได้เป็น hook แบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้างบนอ่ะเป็น hook เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ข้างล่างตรงที่เอาไว้ยึดเนี่ยมันจะเป็นห่วงไทเทเนียม ซึ่งดีไซน์พิเศษเป็นระบบที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เวลาคุณใส่กุญแจเข้าไปอ่ะมันจะไม่ต้องเล็บหัก ก็คือว่าปกติกุญแจทั่วไปอ่ะเวลาคุณจะง้างคุณต้องง้างแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันมีตุ่มขึ้นมาแบบนี้ให้ แล้วคุณก็ดันแบบนี้เห็นไหมนี่มันก็จะใส่กุญแจได้ง่ายๆ อันนี้มีรีวิวแล้วคุณสามารถไปดูได้ อันนี้เป็นไทเทเนียมด้วย ก็คือมันก็จะแบบมีความเบา มีความพรีเมียม ดูแบบว่าด้านๆหน่อย อันนี้เนี่ยคุณก็สามารถซื้อไปแล้วก็ไปติดกับแบบนี้ได้นะ อ่า ประมาณนี้สามารถเอาไปใช้แบบนี้ได้ ส่วนตัวเนี้ยคุณจะเอาไปใช้คล้องกับกางเกงคุณก็ได้ แล้วก็เวลาไม่ได้ใช้กระเป๋าอ่ะคุณก็คล้องที่กางเกงหรือคล้องที่กระเป๋าใบอื่นก็ได้ เวลาคุณจะใช้ตัวนี้คุณก็แปะเข้ามาอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู เวลาคุณใช้งานถ้าแบบไม่ได้ใช้กระเป๋าใช่ป่ะคุณก็เอาตัวเนี้ยนี่คล้องแบบนี้ มันก็จะเป็นห้อยแบบนี้เนี่ยคุณก็ปลดกุญแจออกมาใช้งานได้ แล้วเวลาติดกับมันก็จะดูดแบบดูดแรงมาก เพราะอันนี้เราใช้แบบตัวแม่เหล็กที่คุณภาพสูงมากนี่มันจะดูดแบบดูดกึ๊บเข้าไปเลย แล้วคุณก็เก็บใส่กระเป๋าแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือเซ็ตถ้าคุณซื้อพร้อมตัว Titanium Keychain คุณก็จะได้ตัวนี้ไปเพิ่ม ก็คืออันนี้จบเปรียบเทียบระหว่างรุ่น Reform X Pro กับ Reform X แล้วก็สำหรับคนที่แบบยังเห็นว่าเอ้ยรุ่นเดิมก็ยังมีขายนี่แล้วมันต่างกันยังไงกับรุ่นใหม่บ้างสำหรับบางคนอาจจะกำลังอยากจะซื้อรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยมีเลยกำลังจะซื้อแล้วก็แบบเอ๊ะหรือรุ่นเก่าก็เพียงพออ่ะเดี๋ยวอันนี้เราจะเล่าให้ฟังต่อ ก็คือถ้าเป็นรุ่นเดิมสิ่งที่แตกต่างกันที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือตัวหน้าตาตัวนี้มันจะมีความดุดันขึ้นถ้าเป็นรุ่นใหม่ รุ่นเก่าเขาก็จะแบบมีเส้นโค้งมีอะไรเยอะกว่า มีแบบพวกเส้นตะเข็บอะไรบางอย่างที่แตกต่างกัน label รุ่นใหม่ก็จะเป็น black on black เท่ๆแบบนี้อ่ารุ่นเก่าก็ยังเป็นแบบสีขาวอยู่นะแล้วก็มีพวกตะคงตะเข็บอะไรก็จะแตกต่างกัน แล้วก็รุ่นเก่าเนี่ยก็จะแบบไม่มีกระเป๋าด้านหน้าที่สามารถเปิดออกได้นะส่วนถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีกระเป๋าด้านหน้าตรงที่เราให้เห็นด้านหน้าเนี่ยว่ามันสามารถขยายออกได้แบบนี้ รวมไปถึงตัว strap ที่เอาไว้ติดก้นกระเป๋าเนี่ยอันนี้จะเป็นแบบ magnetic ละเห็นไหมอ่าส่วนถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย strap เขายังเป็นแบบ Velcro อยู่ แบบนี้อ่าแล้วก็พวกมือจับอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบบุนุ่มแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นอันเนี้ยมือจับมันจะแบบว่าดูพรีเมียมขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัว X หรือ X Pro เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยพรีเมียมมากขึ้นเป็น low profile มากขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดที่แตกต่างอ่าส่วนวัสดุแน่นอนถ้าเป็นรุ่น X Pro เนี่ยข้ามไปอยู่แล้ว X Pro นี่คือเป็นแบบวัสดุใหม่เลย แต่ถ้าคุณเทียบ X กับตัวรุ่น Reform เดิมเนี่ยตัวกระเป๋า body รอบนอกเนี่ยยังเหมือนกันนะอ่าสำหรับตัวนี้จะเป็นรุ่น Black ก็คือจะเป็นผ้า สามร้อย ดี Polyester แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันสำหรับตัวนี้ก็คือผ้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แปดสี่ศูนย์ ดี Waterproof Polyester ส่วนความจุเนี่ยก็ต้องบอกว่าแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นรุ่นตัวเดิมเนี่ยก็จะได้ความจุอยู่ที่ หก ลิตร แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวใหม่เนี่ยก็จะได้ความจุอยู่ที่ เจ็ดถึงเก้า ลิตรเลย อย่างที่บอกมันขยายได้ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่แตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ส่วนรุ่นสีเทา รุ่นสีเทาของรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นผ้า สองร้อยสามสิบ ดี Polyester นะ ก็จะเป็นแบบคนละผ้าลงไปเลย แต่ว่าในมุมนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดย sizing ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยขนาดมันอาจจะแบบไม่ได้ต่างกันเยอะมาก เรียกว่า dimension เนี่ยไม่ต่างกันเยอะแต่ความจุต่างกันเยอะมากอ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือด้วยขนาดที่แตกต่างกันเนี่ยตรงช่องด้านหลังอันเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยจะไม่สามารถใส่ iPad สิบเอ็ด นิ้วได้นะ ในขณะที่เป็นรุ่น X ทั้ง X และ X Pro เนี่ยสามารถใส่ iPad เข้าไปในช่องหลังนี้ได้เลยนะ รวมไปถึงด้านในด้วยก็จะสามารถ ใส่ iPad ได้ถ้าแบบไม่ได้ใส่กล้องหรืออะไรเงี้ยจริงๆใส่ MacBook Air ยังได้เลยถ้าเอา partition ออก อันนี้ก็คือแบบความใหญ่ที่มันแบบเพิ่มขึ้น dimension เพิ่มขึ้นนิดเดียว แต่ว่า capacity เพิ่มขึ้นอีกเยอะมาก เรื่อง iPad เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณแบบเป็นคนที่พก iPad ใส่กล้องด้วยก็ต้องมารุ่น X อ่าเพราะว่ารุ่น X กับรุ่น XPro เนี่ยจะสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่ iPad ไปพร้อมกับกล้องได้เลยอีกสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือสายสายของรุ่นนี้จะมีความยาวค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถปรับได้ค่อนข้างแบบยาวมากแบบนี้ อันเนี้ยมันมี pad ที่ยาวมากขนาดนี้ ในขณะถ้าเป็นรุ่น Reform เดิม pad มันจะแค่นี้นะ นี่รุ่นใหม่มันจะ pad แบบนี้เลย pad มันจะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยความยาว รวมไปถึงความยาวของ strap ทั้งหมดด้วยนะ ถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันปล่อยแบบสุดทั้งสองด้านเนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนแล้วก็ตัว pad เนี่ยเวลาจะเก็บอะไรมันก็จะมีวิธีการที่ค่อนข้างแบบซับซ้อนกว่ารุ่นใหม่นิดนึงอ่าส่วนถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะยาวขึ้นอีกเยอะเลยนะ มันจะยาวไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนเลย ก็คือเพิ่มขึ้นมาสี่สิบเซนนี่เวลาแบบไปอยู่บนการสะพายเนี่ยปล่อยยาวต่างกันเยอะมากเลยนะ วิธีการเก็บปลายสายเนี่ยก็จะง่ายขึ้นเยอะ ตัวรุ่น X กับ XPro เนี่ยเขาก็จะมีระบบที่สามารถเก็บปลายสายได้ คือมีกระเป๋าให้สามารถเก็บปลายสายเข้าไปในช่องข้างๆตรงนี้ได้ เนี่ยก็มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็สามารถล็อกไว้ได้ อืม ประมาณนี้ สามารถเก็บปลายสายได้เนียนๆทั้งสองฝั่งนะ เหมือนกัน แล้วก็ไอ้ช่องนี้เป็นช่องลับด้วย ใส่ AirTag หรือเงินซ่อนก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ยมันก็จะไม่มีนะ ก็จะแบบว่าต้องใช้วิธีล็อกที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ก็คือมีตัวหูตรงนี้อยู่ใช่ป่ะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาเสียบข้างหลังก่อน นี่แบบนี้ เนี่ย นี่แบบนี้ แล้วก็อันเนี้ยก็จะต้องใช้วิธีเอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปในช่องด้านหลังของกระเป๋าแบบนี้ แล้วก็ปลดฮุกแบบนี้อ่าเพื่อให้คล้องเข้าไป ในช่องนี้ อ่า อ่าอันนี้คือวิธีเก็บสายเวลาเราจะใช้คาดเอวมันจะได้แบบไม่เหลือปลายสายเยอะๆอ่ามันก็จะแบบมีความซับซ้อนกว่ารุ่นตัว X กับ XPro ค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าถามว่าจะไม่ใส่แบบนี้ก็ได้นะ ก็รูดธรรมดาได้แต่ปลายสายก็เหลือเยอะหน่อย ก็อาจจะต้องไปใช้ elastic รัดเอา อันนี้คือจุดที่แตกต่างในแง่ของเรื่องสาย แล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยตัวรุ่นเดิมก็จะมีจำนวนช่องเก็บของน้อยกว่ารุ่นใหม่นิดนึง ก็คือตัวรุ่นเดิมเนี่ยจะมี สิบสี่ ช่อง ส่วนถ้าเป็นรุ่น X กับ XPro จะมีทั้งหมด สิบแปด ช่อง ก็คือช่องเก็บก็จะเยอะกว่า สี่ ช่องนะ ยังไม่นับไอ้พวกช่องลับอะไรต่างๆแบบนี้ อันนี้คือจุดที่แตกต่างกันระหว่างรุ่น Reform กับรุ่น Reform X คร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Reform เดิมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง สีให้คุณเลือกนะ ตอนนี้ก็คือมีรุ่นสีดำกับรุ่นสีเทาที่บอกไปแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่แตกต่างกัน สอง รุ่นนี้ก็มีแค่ตัวผ้าที่เป็น สามร้อย ดี ของสีดำกับตัวผ้าที่เป็น สองร้อยสามสิบ ดี สีเทา แล้วก็ตัวตะเข็บตัวรุ่นสีเทาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ ส่วนตะเข็บของรุ่นที่เป็นรุ่นสี Black Edition อ่ะก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ แล้วก็ข้างในกระเป๋ารุ่น Black จะเป็นสีเทา ส่วนถ้าเป็นรุ่นสี เทาจะเป็นสีแดงแบบนี้อ่าแล้วก็แน่นอนทั้งสองรุ่นนี้ถ้าอยากจะซื้อ bundle ก็ได้เหมือนกันอ่าถ้าคุณแบบเอ้ยคิดว่ารุ่นนี้ดีกว่าเพราะว่าเออด้วยฟีเจอร์เนี่ยเพียงพอกับการใช้งานละคุณก็มาเลือกที่รุ่นนี้เสร็จแล้วคุณก็ต้องมาเลือกว่าเออคุณจะเอา bundle หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอารุ่นปกติคุณก็จะได้พวก partition ปกติเหมือนของตัวรุ่น XPro ตัว partition เดิมก็จะเป็นแบบนี้สีเทาก็อยู่ในตัวนี้ส่วนสีแดงก็อยู่ในตัวนี้สีแดงก็จะมี partition สีแดงแบบนี้ อ่าส่วนถ้าคุณอยากได้ bundle คุณก็สามารถซื้อเป็นเซต bundle ของตัว Reform รุ่นเดิมนี่แหละแล้วคุณก็จะได้ไอ้สองตัวนี้ไปด้วยอ่าก็คือได้ทั้ง divider ตัวเดิมแล้วก็ได้ตัว divider ใหม่คุณก็จะได้ divider ทั้งหมดสี่อันอ่ะก็คือเป็นรุ่น T-Step สองอันแล้วก็เป็นรุ่นฟองน้ำธรรมดาสองอันซึ่งก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดดีงามของตัวรุ่นเก่าเนี่ยก็คือราคานี่แหละเพราะก็ต้องบอกว่าตอนที่ Reform X ออกมาเนี่ยสิ่งที่เราตั้งใจเลยเนี่ยคือเราอยากให้ราคาตัวนี้มันเท่ากับตัว Reform Black ตอนที่มันเพิ่งออกด้วยตัวเนี้ยฟีเจอร์มันเยอะขึ้นกว่าเดิมขนาดกระเป๋าวัสดุวัสดุดีขึ้นหมดเลยแต่เราแบบอยาก keep ไว้ในราคานั้นว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนเนี่ยอย่างน้อยยังได้ในราคาเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เลยทำราคาใหม่ในราคาที่เรียกว่าเกือบจะทุนแล้วอะถ้าคุณเนี่ยมีรุ่นเดิมแค่นี้เพียงพอแล้วอยากซื้อซ้ำตัวเก่ามันอาจจะแบบเอ้ยเริ่มเยินเริ่มอะไรตัวเนี้ยโคตรคุ้มบอกเลยไม่ต้องรอโค้ดไม่ต้องรออะไรละราคาตอนนี้มันถูกมากๆสำหรับตัว Reform แน่นอนตัวดำก็ลงแล้วตัวเทาก็ลงไปแบบหนักกว่าเดิมอีกคุ้มสุดๆรวมไปถึงถ้าคุณเป็นมือใหม่ไม่เคยมีกล้องหรือว่าเอ้ยลองไปซื้อกล้องมาแล้วแบบอยากหากระเป๋ากล้องใบแรกเราแนะนำเลยว่าเนี่ยมันราคาแบบเหมือนซื้อมาลองได้อะแล้วถ้าคุณใช้ไปสักพักใช้ไปปีสองปีมันใช่มัน work อุปกรณ์คุณเริ่มเยอะขึ้นคุณจะเปลี่ยนมาเป็น XPro ก็ยังได้เพราะราคามันแบบเหลือพันกว่าๆโคตรถูกสำหรับฟีเจอร์นี้บอกเลยว่าหาฟีเจอร์ระดับเนี้ยไม่ได้คือคุณอยากดูฟีเจอร์เดี๋ยวไปดูรีวิวเอานะอันนี้เราเล่าแบบความแตกต่างบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่อยากลองกระเป๋ากล้องที่มันแบบครบอ่ะคาดเอวก็ได้สลิงก็ได้ crossbody ก็ได้ over shoulder ก็ได้แล้วก็แบบมีความกันน้ำระดับหนึ่งมีเรื่องของการกันขโมยช่องเยอะพวกนี้ในราคานี้คุณหาไม่ได้แน่นอนพันกว่าบาทเนี่ยคือแบบโคตรถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วอะคือแบบซื้อไปเลยถ้าคุณแบบคิดว่าอยากลองเฉยๆนะแต่ถ้าคุณแบบมั่นใจแล้วไป X เลย happy แน่นอนจบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะใครที่ยังมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงดูแล้วยังไม่เคลียร์อะไรเงี้ยก็ถามเข้ามาได้อีกที่ ไลน์ at iLoveToGo หรือทาง Facebook Messenger ก็ได้เรามีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้สั่งซื้อแน่นอนช่องทางเดียวกัน ไลน์ at iLoveToGo Facebook Messenger หรือจะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป Shopee Lazada TikTok Shop ไลน์ Shop เรามีให้หมดนะคุณชอบใช้คอยใช้อะไรได้หมดแต่ว่ายังไงก็ตามก่อนจะสั่งซื้อเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนนะที่ ไลน์ at iLoveToGo ต้องบอกก่อนว่าสินค้าหลายๆตัวเนี่ยมันบางทีกำลังจะมีส่วนลดบางทีเพิ่งลดจบไปอะไรเงี้ยบางทีเราให้คุณได้นะอยากให้คุณทักเข้ามาลองถามดูว่าตัวนี้มีส่วนลดอยู่หรือเปล่าหรือกำลังจะมีส่วนลดอยู่ที่แพลตฟอร์มไหนบ้างถ้ามันมีอยู่เดี๋ยวแอดมินเขาแบบบอกเอ้ยรอพรุ่งนี้หรือเอ้ยอันนี้แอบให้ได้เลยอ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจัดการให้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้การันตีนะว่าทักเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะได้โปรบางทีแบบพี่เห็นเขาบอกได้โปรทันทีถ้าทักเข้ามาไม่ใช่นะอ่าอันนี้คือแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ตัวแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่อะไรต่างๆนานาอ่าแต่ว่ายังไงก็ทักเข้ามาเนี่ย ถ้ามีคุณก็ได้ จบสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันมานะ แล้วก็ติดตามกับเราต่อไปแล้วเรามีอะไรเจ๋งๆก็มาแน่นอนนะ โอเค ขอบคุณมากครับ